สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาน้องเกียวมาเที่ยวที่YoYoLand นะคะ มาถึงเราก็ไปซื้อตั๋วกันเลยนะคะ ราคานี้จะเป็นราคาเด็กนะ แล้วก็รวมผู้ติดตามหนึ่งคนเข้ามาแล้วนะคะ
นะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้แม่พามาวันธรรมดานะ คนก็จะไม่เยอะนะคะ ไม่แออัดนะคะ กับตั๋วราคานี้ของน้องเกียวนะคะ จะเล่นได้ทั้งหมด สิบเจ็ด อย่างนะทุกคนเครื่องเล่นเขาก็จะจำกัดส่วนสูงนะคะ
แต่ละ
อย่างอันนี้น้องเกียวเล่นได้นะคะ เขาอยากถือเองนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาถือไปเลยจ้า ถือแล้วก็เดินเดินเดินไปเล่นเองเลยจ้า เดินขึ้นไปถึงแล้วนะคะ ก็ให้น้องเกียวเตรียมตัวลงมานั่งเลย พ่อพ่อแม่แม่บ้านไหนนะคะ อยากพาลูกมาเล่นนะ ลองมาดูกันได้นะคะ พิกัดYoYoLand จะอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์ชั้นสี่นะคะ เครื่องเล่นก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบโมงนะคะ ปิดประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ หลังจากสไลด์ลงมารอบแรกนะคะ เขาก็จะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งพาเขามาที่นี่ครั้งแรกนะคะ แล้วน้องเกียวก็มาเล่นตรงลูกบอลต่อนะคะ ก็จะมีบ่อบอลให้เล็กๆนะสำหรับเด็กนะคะสำหรับเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ ส่วนสูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนเล่นได้นะ ใครที่จะพาลูกหลานมานะคะ ก็คำนวณเวลานิดนึงนะ เพราะว่าที่นี่จะปิด ห้าโมงนะคะ อันนี้ต่อไปน้องเกียวก็จะไปเล่นอันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเครื่องเล่นกัน หลังจากเล่นเสร็จนะคะ ก็พากันเดินเดินเดินเลยนะคะ ที่นี่เดินง่ายนะคะ ไม่งงนะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเครื่องเล่นกันนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นเรือไวกิ้งนะสำหรับเครื่องเล่นนี้นะคะ ก็อันตรายอยู่นะคะ ก็ค่อยๆดูนะ จังหวะนั่งจังหวะขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องเกียวนั่งก็คือ พนักงานกดแบบไม่ดูเด็กเลยนะคะ เกือบหงายลงมาเลยนะ ตัวเครื่องเล่นที่มีพนักงานไว้ให้บริการแบบนี้นะคะ ก็ จะอยู่ที่เวลาประมาณ สาม นาทีต่อเครื่องเล่นได้นะคะ ประมาณนี้นะ เพราะพ่อแม่แม่บ้านไหนพาลูกหลานมาก็คำนวณเวลาดีๆนะคะ จะได้เล่นให้ครบทุกอย่างนะ ระหว่างที่น้องเกียวเล่นนะคะ ก็จะพาไปดูบรรยากาศ รอบๆนะคะ จริงๆของจริงมันก็ไม่ได้เหงาขนาดนี้นะคะ แต่จังหวะยกขึ้นมาถ่ายก็คือคนไปไหนไม่รู้นะคะ ก็จบไปแล้วกับอีกเครื่องเล่นนะคะ น้องเกียวชอบมากนะคะ ชอบใจนะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลยจ้า อย่าหยุดอย่าหยุดจ้า เด็กกำลัง alert นะคะ พาเล่นเต็มที่เลย เราจะไปเล่นอะไรกันต่อดีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถรางนะคะ จริงๆเด็กสามารถนั่งข้างในได้นะคะ แต่ว่าอันตรายไปหน่อยนะคะ ถ้าจะให้น้องเกียวนั่งคนเดียวนะ ก็เลยให้เขานั่งกันข้างหลังนะคะ อยู่ด้วยกันสองคนจะได้ไม่อันตรายนะคะ ลืมบอกไปนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ที่อยากเล่นเพิ่มนอกจากผู้ติดตามนะคะ ก็จะเสียเพิ่มคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ก็จะเข้าไปเล่นกับเด็กๆได้นะคะก็จบไปอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะคะ จริงๆแล้วเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้ไม่จำกัดรอบเลยนะคะ แต่ว่าของเล่นค่อนข้างให้เลือกเยอะเลยนะคะ ทั้งในหมวดที่อยู่ในตั๋วด้วยนะคะ แล้วเราก็มีแบบจ่ายแยกด้วยนะ ของเล่นเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยเล่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องเกียวเล่นได้ครบทุกอย่าง เครื่องเล่นต่อไปนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่น้องเกียวชอบที่สุดแล้วก็ชอบมาตลอดนะคะ นั่นก็คือสไลเดอร์นะคะ เขาเป็นคนชอบสไลเดอร์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกที่ไหนนะคะ เห็นสไลเดอร์ก็คือจะพุ่งตรงไปก่อนเลยนะโซนนี้ก็จะมีเครื่องเล่นหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่สไลเดอร์อย่างเดียวนะ จะมีทั้งสไลเดอร์นะคะ ตัวต่อเลโก้นะ ที่ตกปลานะคะ แล้วก็เป็นพวกปริศนาฝึกสมองด้านหลังนะคะ
ปิดแมสดีๆหน่อยลูก ปิดหมูกดีๆแล้ว เดี๋ยวลูกเอา ตาบอดแล้วมั้ง
เดี๋ยวเรามาดูอนาคต นักยิมนาสติกประเทศไทยนะคะ
เฮ้ย เก่งมาก
เสร็จจากหมวดนี้แล้วนะคะ เราก็จะพาน้องเกี๊ยวมานั่งรถรางเล่นนะคะ โซนนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับรถราง แล้วก็ข้างในจะเป็นซาฟารีนะคะ มาถึงก็ เลือกนั่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าน้องเกี๊ยวชอบดูชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะคะ ก็เลยให้เขานั่งข้างหน้าไปเลยจ้า
บ๊ายบายก่อน
โซนนี้เราก็ไม่ได้มีภาพข้างในมาให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นกฎของเขาหรือเปล่านะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ถ่ายดีกว่าเนาะ ลงจากรถรางเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพาเขามาเล่นบ่อทรายนะคะ เป็นบ่อทรายแบบใหญ่ๆเลยนะคะ เด็กน้อยเต็มเลย วันนี้น้องเกี๊ยวมีเพื่อนเล่นแล้ว
ลงเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องเข้าไปเก็บรองเท้าก่อนนะคะ
เก่งมาก
นี่วางไปเลย หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวไปเล่นเลยนะคะ
เอาแมสออกจากมือก่อนเร็วเดี๋ยวเลอะ
มาบ่อทรายก็ยังไม่พ้นสไลเดอร์อยู่ดีนะคะ สไลด์ไปเลยจ้า
แก้ว
เจออุปกรณ์แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มตักไปเลยค่ะ ให้เขาเล่นไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเลอะนะคะ ทรายที่นี่ค่อนข้างสะอาดนะ ทรายละเอียดนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะคะ เข้าปากเข้าจมูกอะไรแบบนี้เนาะ แต่เด็กๆรอบๆก็น่ารักดีนะคะ ไม่มีแกล้งกันไม่มีอะไรนะ เราก็ปล่อยให้เขาเล่นไปนะคะ บรรยากาศโดยรวมก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่แออัดไม่วุ่นวายนะคะ สบายๆเลย เล่นบ่อทรายเสร็จนะคะ เราก็ต้องไปต่อบ่อบอลเลยนะคะ บ่อบอลที่นี่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ มีของเล่นให้เล่นเยอะนะ เข้ามาถึงก็ต้องเก็บรองเท้านะคะ น้องเกียวก็เก็บเผื่อคนอื่นไปด้วยจ้า โซนนี้นะคะก็น่าจะเป็นโซนที่ popular สำหรับเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าปลอดภัยนะคะ ล้มก็ไม่เจ็บนะ แถมยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อด้วยนะคะ มีอุปกรณ์ให้ปีน อุปกรณ์ให้เล่นนะคะ สไลเดอร์นะ อุโมงค์ต่างๆนะ เด็กๆก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่เยอะนะคะ อย่างในรูปเลย ระหว่างเล่นนะคะ ก็จะมีรถไฟเหาะให้ดูด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เหาะขนาดนั้นนะคะ เสียดายนะคะ เครื่องเล่นนี้นะคะ เด็กต่ำกว่า เก้าสิบ เซนเล่นไม่ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นน้องเกียวจะอยู่บนรางนั้นแน่นอนค่ะ เล่นบ่อบอลเสร็จนะคะ เราก็มาต่อตรงโซน Dino World เลยนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นไดโนเสาร์นะ ระหว่างนี้ก็ต่อคิววนไปนะคะ เด็กๆก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เด็กๆเริ่มเยอะแล้ว พอถึงคิวเราก็ขึ้นไปเลยจ้า นั่งคันไหนดีนะ คันนี้แล้วกัน พอได้ขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ น้องเกียวก็จะทำหน้างงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เขานะคะ เครื่องเล่นนี้ก็ค่อนข้างดังนะคะ สำหรับเด็กเล็กนะคะ ที่แบบว่าขี้ตกใจหรือว่าไม่ค่อยชอบความมืดก็อาจจะแย่ๆนิดนึงนะคะ อย่างหน้าน้องเกียวก็ กรี๊ดด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เขาก็แค่อาจจะไม่ชินเฉยๆนะ สุดท้ายเขาก็สนุกกับมันนะคะ น้องเกียวลงไม่ได้นะคะ ก็มีพี่มาช่วยอุ้มลงนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จบจากเครื่องเล่นนี้นะคะ น้องเกียวก็หิวข้าวแล้วนะคะสุดท้ายเราก็พาเขาไปกินข้าวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ